ใส่ให้เบิ่งมาเบิ่งให้เบิ่ง
ชิมแล้ว
ผัดกะเพราพี่น้อง ผัดกะเพราหมู
ว้ายสมัครลูกสมัครเอาเอา ชิมแล้วก็ปรุงแล้ว สบายดีพี่น้องสมัคร สมัคร มาหลาสิกินบ่ลูกของหลาเด้พอเฮ็ดให้แล้วเลย มาชิมดูมาปรุงไผสิไปหมอ
บ่ ปรุงมองมาเลย ยังมองยังมองสิปรุงยัง มาพี่น้อง ที่เขาเศร้าหัว พระเจ้าเรียกเบิ่งเฉย
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้องกินข้าวข้าวข้าวเช้า ผัดหมูใส่กับกุ้ง นะเดี๋ยวไปก็ได้
โอ้ยลูกข่อยกินหยังดีนะ ลวกให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย บ่กิน
โอ้ พวกนี้ก็ต้องยับเข้า ช่างใช้อย่างอันนี้เดี๋ยว ล่างให้จักหน่อยมันจะมีรสชาติ เนาะ
แม่นแท้นะมันต้องใส่พริก
เอา บ่ใส่พริกเจ้าคือบ่บ่บ่ต้องใส่ซะ
เอ้าแบบว่า เขาเอิ้นว่าอิหยังบ่ใส่พริกเลย
จักแล้ว
เอาแม่นบ่เอิ้นผัดกะเพรานะเอิ้นอัน
เขาก็เอิ้นผัดกุ้งซื่อๆ
ผัดผัดซื่อๆเนาะ ขอบใจเนอะ
หมอนี่ถืออันนั้นมาได้บัดเดียวหมอหมอสิให้กล้าเดี๋ยว
มันเผ็ดเด้อลูกเด้อ
ล่างให้บ่
ไปล้างไป
ล่างจากโตเนาะ
แต่ว่าเพิ่นกินไปแล้วกุ้งนะพอลวกให้เป็นหาหกโตเลยเพิ่น
แม่น
บ่กินจักโตมีแต่แม่กิน
เบิ่งไปล้างให้ก่อน
ไปเลยพี่น้อง มันตก ฮอดลูกมันฮอดมันฮอด อืมมันสิเผ็ดมันสิแสบมือ เห็นลูก
อยู่นี่เอาข้างหลังนี่เอา กิน กินรถน้ำก็มาเตรียมเลย
เอาเลย
เอาก็ยังเอาลงไปอยู่มันบ่ได้อยากเนาะ เอานี่นี่เอารถเอา กิน บ่ได้หุงข้าวพี่น้องไอ้ผัดกะเพราข้าวเหนียว โอ้ย มันสิแสบนะ ปลาให้สดเลย สดกินเลย กินเลยเออ กินเลย อืมอืมเป็นอะไร
น้ำก่อน
เป็นอะไร เป็นอะไร เป็นอะไรลูก
น้ำ
เผ็ดบ่
น้ำ
อืม บ่สั่งกับบ่ตื่นนะ
แต่มันกับอู้
อืม อืมสั่งกับ สดบ่เดียวพอยาว
กินเด้อบัดนี้เด้อเปล่าละพัง เอาสุกมากนะ
กินก้อนนี่นั่งยังอยู่
ห่อนนี่พี่น้อง อากาศห่อนได้บ่แม่น
โน่
อากาศก็ห่อนแท้มันก็ห่อน
บ่บ่ไปกินต่อบ่ อ่าไป เอา บ่ลาว
บุกินนะลูกมันเผ็ดเนาะ เอามา
นี่นี่นี่เอานี่ ผมมันยังบ่ได้ลงหอดนี่เอา บ่เผ็ดดอก เยอะเออน้องหลาอยากกุ้ง เอาปานนั้น ว้าย
อืมเจ็บตาไหมเนี่ย
มือเจ้าจังมีแต่ยังนะ มามาหาพ่อหาพ่อ ไปมา เอาอะไรลูกเป็นอะไร อืม เป็นอะไรเป็นอะไร
เด้อเด้อ
เอามาลูก
มาให้แม่จุดูค่ะ จุมา
กินบ่จุ
นะ
กินอยู่นม เอาอันอยากเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นไปนั่งยังคนบ่อยาก
นี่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  นี่นี่อ่ะเห็นอยู่ เดินจนสะดุดล้ม โอเคไหม ดู นอนกิน
โอ้ยอะไรใครย้อน
เปิดพัดลมมันที่พอ
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนอะไรหรอ
เอาพัดลมลงมาตั้ง นอนกิน อืม นอนทำ
ฝนตกออกมาพอพอผ่านนาที พอดีอยู่นอกในงานก็เจ้าบ่อยากให้มันตกแล้วมัน โอ้คันฝนตกก็ยากคนสิมาเนาะ
ยายมั่งยังวะ มือใส่บาตร เพิ่นยังไม่ตก
ตกจะนำสิทั่ว นั่นบ่
บ่มันก็ เปียกมันได้เลย มันก็ตกแห้งเติมแค่ว่า
ว่าแล้วมัน
ตอนที่ใส่บาตรนั่นนะ
บ่ได้เฮิงเนาะ แบบว่าเสียนี่ไล่เลี่ยกันได้
ก็เดือนเดียวกันเนี่ย
อือ
เดือนสิงหาคมกัน
อันน่ะแม่ใหญ่อัน
ที่สิบหก
แม่ใหญ่น่ะเพิ่นเสียวันที่สิบหกอันนี้วันที่สิบเก้า
มันเหมือนสิบเก้าบ่
อือวันที่สิบเก้า ดื่นกัน
น้องไผ่กับปะ
เพิ่นเสียว่านนี่บ่
ปืนก่อน
ว่านนี่แล้วตีสาม เสียว่านนี่น้องเสียตอนตีสามนี่ก็เป็นว่านนี้
อืม
อืมมันก็เสียว่านนี่ มื้อนี้วันที่เจ้า เช้า
น้องแตกอีก น้องคือโชค
น้องไผ่กับป้าบ่ แม่นบ่น้องไผ่กับป้า
อ๋อ
น้องน้องน้องผัวนะคือน้องไผ่บ่บ้านจัน อืมใครอยู่บ้านข่อยนี่ หล่าสาวกับพี่นาง เอ้าของเป็นอ้ายเป็นเมียอ้ายบ่สิไปเอิ้นป้านี่เด้ ก็เอิ้นพี่นางเหรอวะ
มีไปเอิดพี่นางเลยโนแมนมัน ข่อยกับเจได้
เอาก็แม่นเหรอวะของแม่นแม่เพราะว่าก็เป็นน้องอันพ่อเฒ่า
ปวดแล้ว
บ่แม่นใช่บ่
บ่ได้เป็น
เอ้าบ่แม่นได้คน
ลุงเอกับลุงเดชเนี่ยเป็น ไอ้น้องกันแต่ทางนี้นั่น
เอ อ
ไผ่บัดชอง
เออไผ่บ่
เออ
อืมเออแสดงว่าพอพอป้าว่ากับพอปลาแท็กมาจองไอ้น้อง
ลองไอ้น้อง
เออ
ก็คือว่า
ข้อยนึกว่า พอปลาแท็กเป็นอ้ายอันแม่นเฒ่า
หมดแล้ว
เออบ่แม่นไผ่กับไผ่เนาะ
ไปกับไพ่ประมาณ
อืม
ป่าเป็นน้องไพ่
กินแล้วลูกกินแล้ว
ปลาหลามาเรา พอเราใจขาดคุณกันนางฟัง
ไปมาเหรอ
เมืองกลุ่ม
มาตอนไหน
ตั้งไปไป ปักซอง
อืมแล้วเราก็ไปบ่ เพิ่นก็พังอีก
ลองฟังกันหูเรื่อง แม่ยุ่งยังขี่รถจักรไปละ
อืม
เบาหวานคือกัน ขี่รถจักรไปผ่านรถโรงพยาบาลมาส่ง เดือนเดียวกันอีกเดือนหนึ่ง
ส่วนหลายยามหน้าเนาะ
ต่างกันคนละปีอืม ต่างกันคนละปี
ส่วนหลายเนี่ยจะเป็นยามหน้า
นี่จะเบาหวานเบาหวานขึ้นแห้งแล้วเนาะทางคนก็
เขาเจ้าว่า คนบ้านเฮาในโอกาสเป็นเบาหวานหลาย เพราะว่ากินข้าวเหนียวข้าวเหนียวมันมีน้ำตาลหลาย
อันตรายกว่าเขาเจ้า
ข้าวหลายนะข้าวเจ้านี่ว่ามันบ่ค่อยมีน้ำตาล เหมือนว่าเขากินมันซื่อๆอยู่ อันนี้กินดีดอกมันก็หวานเด้ ข้าวเหนียว
ไม่ใช่ลูก
แต่ก็คือว่าแล้วเขาเคย
อืม
มันเป็นข้าว
บางคนก็กินหมดแล้วเนาะ
ข้าวเจ้านะ
อืม
บ่แล้วแล้วเราบ่เคย มันแล้วอยู่ตอนกินแต่มันบ่เฮิงอะมันบ่อยู่ท้อง
บ่เฮิงมันอยู่ท้องบ่เฮิงพี่น้อง
อืม บ่เกินชั่วโมงหนึ่งก็หิวอีกแล้ว
จอดไปอยู่ไทยนี่พี่กินเลยเอาละ เป็นน้ำห้าบ่มีบ่
บางทีมันก็บ่มีข้าวเหนียวให้กิน เราก็กินดุเลยเด้มันก็กิน
กินสามเวลา เพื่อสองเวลาครับ
บอกว่ากินดุนี่แบบว่ากินเป็นเดือนน่ะนะ กินเรียนติดมือติดมืออืมกินตลอด
กินตลอดมั้ย
สดอีกแล้ว กันเผ็ดนี่ก็แวะมาหาพ่อแล้วบัดนี้ อืมเขายังบอกลูกก็อยากกินผัดกะเพรา
วันนี้อยากใส่พริกเลยวันนี้ก็ใส่พริกกัน
ใช่สมัครหนึ่ง
บ่ต้องใส่ พัด
เผ็ดเลย
เอาแบบว่าพัด พัดกุ้งพัดหมูจังซี่นะเนาะพี่น้องเนาะ
แบบผัดอันข้าวผัดนะบ่
อืมแต่ห้ามบ่ต้องใส่พริกเลย
มาพอให้มะ
น้ำน้ำ
นี่นี่ลูก
เอาเพชรนะหูจักเลยพี่น้องหูจักหากินยาก
กินน้ำเสียงปานผู้ใหญ่กินกรุบกรุบ
กวางบทผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่ห้ามบ่ได้กินกึกๆเด้อ เพิ่นนะเออเออลุง
กินรสบางหลางกินรส โอ้ยแบ่งให้พ่ออีก ขอบใจเด้อ เอาไว้ปงไว้ ปงไว้ลูกเออ เออพ่อพ่อมันสิตกเออ นี่ เอาขึ้นไว้ลูกเอาขึ้นไว้ ปะโอเค เอาไปยังไปปอน มานางกระเพาะมะ นางกระเพาะมา เพชรบ่ เพชรบ่ลูก จะลีนหอยเลย เพชรจะลีนหอยเอาใจให้ในกาบดูนะ
ไอ้บอก มันบ่อม เอาไปจะเป็นซื่อๆ
เอาเอาเอาลงบาดนี้สิเผ็ดคัก ลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับน้องสาวหล่าสบายดี
ช่าง